เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Series ตกหลุมรักเกินห้ามใจนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าความสนุกใน สอง อี พี นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยตัวเยี่ยนโจนี่คือสร้างเรื่องหนักมากเลยนะฮะทุกคนเพราะว่าจริงๆเนี่ยคู่นี้ก็กำลังเนี่ยฮะจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วนะฮะแต่อยู่ๆตัวเยี่ยนโจเนี่ยดันไปหักหลังตัวเจียงเหยานะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะขององค์กรวิหกเหินด้วยนะครับทำให้ครั้งนี้เนี่ยฝั่งองค์กรเองเนี่ยก็เร่งนะฮะให้ตัวเจียงเหยาเนี่ยรีบจัดการสังหารตัวเยี่ยนโจให้เร็วที่สุดนะฮะแต่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลึกๆแล้วนะฮะตัวเยี่ยนโจเนี่ยมีแผนการอะไรอีกบ้างนะฮะทำไมเนี่ยถึงช่วยมุไคไคจิในครั้งนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแผนการของตัวเยี่ยนโจเนี่ยต้องการจะทำอะไรกันแน่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน สอง อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ร้านอาหารตะวันตกเฉียงเหว่ย
เฉียงเว่ย
คุณโจครับ
ฉันนึกว่าคุณจะไม่มาแล้ว
ขอโทษนะ เมื่อวานพ่อผมป่วย อาการบาดเจ็บของคุณเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยังเนี่ย
เออ ยาของป้าลู่ดีมาก พอทานแล้ว วันต่อมาก็ไม่เจ็บแล้ว
งั้นก็ดี ร้านอาหารนี้ดูแล้วคลึกครื้นดี ที่จริงพอออกจาก ประตูบานนี้ไปทั่วทั้งถนนก็มีแต่คนไม่มีจะกินเนี่ย
ว้าว
โลกใบนี้กับโลกภายนอก มันขัดกันเกินไป
โหหลาน หลาน เทพบุตรอีกแล้วเนี่ย
คุณมองผมแบบนี้ทำไม
เออ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่คิดไม่ถึงนิดหน่อย คุณชายใหญ่ที่ใช้ชีวิตสุขสบายอย่างคุณ น่าจะไม่ค่อยสนใจเรื่องคนเร่ร่อน ที่น่าสงสารภายนอก
ใช่ คุณชายใหญ่ใช้ชีวิตสุขสบาย กินดีอยู่ดีอย่างผม ก็ควรจะอยู่โลกที่คลึกครื้นแบบนี้ เหมือนกับคนพวกนี้ แสดงได้ดี ผมก็ปรบมือร้องชม
อืม
แสดงไม่ดีผมก็ทำลายข้าวของ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตามกระแสไป ดีจะตาย ทำไมต้องคิดเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง มีแต่สร้างปัญหาให้ตัวเอง
จำได้ไหมครั้งแรกที่เจอฉัน คุณพูดอะไรกับฉัน
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
คุณบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรต้องทำตามหัวใจ คนอื่นจะไหลตามกระแสก็ดี ไม่มีเมตตาก็ช่าง ล้วนเป็นความคิดของคนอื่น
อืม
หากคุณมีความหวัง ก็ยิ่งควรยืนหยัดในตัวเอง ต่อให้ความหวังนี้อาจจะบอบบางมาก
เข้ากันเนาะ
แต่เพราะว่าบอบบาง มันถึงได้มีค่ามาก ไม่ใช่เหรอ
คุณพูดถูกแล้ว เพราะความหวังมันบอบบาง ถึงได้มีค่ามาก
นะ เอาแล้วไง ยิ่งพูดยิ่งเข้าขากันเนี่ย
เออจริงสิ ยังมีอีกเรื่อง อีกไม่กี่วัน ฉันจะกลับเจียงเปย
เร็วจัง
อืม
จริงๆต้องกลับแล้ว
ก็จริงอะ
ต้องกลับแล้ว
ช้าเร็วคุณก็ต้องไป ไม่เป็นไร จากเอาเฉอไปเจียงเป่ย ก็แค่สองวัน ผมไปเยี่ยมคุณได้นะ
ดีเลย ถึงแม้เจียงเป่ยไม่เจริญเท่าเอาเฉิง แต่อาหารจะต้องดีกว่าแน่นอน
งั้นผมต้องไปลองชิม ผมออกไปหน่อย รอผมเดี๋ยวนะ
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ขายดอกไม้ ขายดอกไม้
นั่นไง
อยากได้ดอกไม้ช่อไหนคะ
ชนะวันนี้
นี่น้องคนเดิมปะ
ค่ะ หนึ่งหยวนค่ะ
ที่เคยเข้ามาขายในร้านปะ หืม อีเมียน อ้าว
พี่จี้หนาน
เอ้าหวนหลันบังเอิญจัง อยู่ที่นี่เหรอ
ฮะ มากินข้าวที่นี่เหรอ นัดสาวไว้เหรอ
ก็อยากอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีอารมณ์สุนทรีฉันมาหาน้าสะใภ้นาย
น้าสะใภ้ผมเหรอ เฮ้ย คุณหนูใหญ่เจียงเป่ยคนนั้นน่ะเหรอ
ไม่คุยกับนายแล้ว ไว้คุยกันนะ
ว้าย เขากำลังจะสารภาพรักกันเนี่ย
พี่จี้หนาน
ในที่สุดก็หาเธอเจอ เหล่าฉีบอกว่าสถานการณ์เจียงเป่ยกับกองทัพตระกูลตู้ไม่ดี กลัวเธอจะมีอันตราย เลยให้ฉันมาพาเธอกลับไป
พี่จี้หนาน ฉันรู้ว่าพวกพี่ห่วงฉัน แต่ตอนนี้ฉันปลอดภัยดี
<laughs> หวีเหมียน เพื่อนอะไรของเธอจะต้องเจอวันนี้ให้ได้ ฉันคิดว่านะ ต้องเห็นแก่ส่วนรวมเป็นหลัก เธอเป็นเด็กดีที่สุดใช่ไหม
ที่แท้คุณคือน้าสะใภ้ผม
ฉันดูแลตัวเองได้พี่จี้หนาน
ผมน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
ฉันไปทักทายเพื่อนฉันก่อน เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
โอ้ตาย ตาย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 
ได้ รีบหน่อยนะ
โอ้ย มาผิดเวลาเนี่ย คุณหมอ ไม่เข้าแล้วมั้ง
ทำไมเขายังไม่กลับมาอีก
ที่ฉันนัดเธอออกมาวันนี้ก็เพราะมีเรื่อง
จะไปไหนงั้นเหรอ
ฉันเห็นคุณไม่กลับมา ก็เลยอยากมาหาคุณ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นเพื่อนคนหนึ่งคุยกันเยอะหน่อย รีบร้อนจัง
เอาดอกไม้
มีธุระอะไรเหรอ
ที่บ้านฉันมีธุระ อาจต้องกลับไปก่อน
ได้
อ๋อจริงสิ เมื่อกี้คุณออกไปซื้อดอกไม้นี่ ดอกไม้ล่ะ
คุณตู้คะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ กินข้าวด้วยกันไหมคะ
ได้สิ ยินดีอย่างยิ่ง
ว้าว
เพื่อนน่ะ มีเรื่องด่วนนี่งั้นไม่รั้งคุณแล้ว ผมไม่ต้องไปส่งใช่ไหม
คุณลาน
ไม่ต้องหรอกลาก่อน
กำลังบอกเลยว่าเข้ากันไม่ออกอุ้ย
คุณตู้คะนั่งโต๊ะไหนดีคะ
ชนไหลด้วยอะแรงอยู่นะ พอแล้วไม่กินแล้ว
คุณกินเองเถอะ
ตกลงกันแล้วว่าจะกินข้าวกันทำไมไม่สนใจ
บ้านในกำพร้าถงเต๋อ
ตีไม่โดน
พี่เจียงเหยา
ยินโจมาให้เป้า
พี่เจียงเหยา พี่เจียงเหยามา
ทำไมวันนี้ดูคึกคักจัง
เพื่อนคุณส่งของมาเยอะมาก เด็กๆกำลังแบ่งกันอยู่
ฉันเหรอคะ
นั่นคนนั้นแหละค่ะ
แม่ทัพน้อยฉือทำเรื่องไม่ดีมากไป กลัวผีมาเคาะประตูกลางดึก เลยรีบทำความดีชดเชยเหรอ
แรง แรง
มา ถือไว้นะ
ขอบคุณครับ
ซอฟอ่ะ
ไปเถอะ
ทำไมวันนี้ซอฟอ่ะ
ฉือเยี่ยนโจวคุณเคยคิดไหมว่าเพราะคุณขายชาติร่วมมือกับคนญี่ปุ่น ต่อไปถ้าพวกเขาอยากกินแป้งทอดนี่
อุ๊ปส์
ก็ต้องรับบริจาคอย่างเดียว
คุณหนูเจียงเป็นอาจารย์ที่ดีจริงๆไม่ว่าตอนไหนก็จะสั่งสอนตลอด
ไม่กินแล้ว
พวกเราไม่กินของที่คนขายชาติให้ เด็กๆคืนให้เขา คุณเป็นคนขายชาติจริงเหรอคุณเป็นคนหลอกลวงคุณบอกว่าคุณเป็นทหารจะไล่ศัตรูออกไปไงคนโกหก
อืม
ทำอะไรว่าใครขายชาติ
คนขายชาติ
ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กก็ไม่รู้ความ
เอาล่ะ พูดน้อยๆหน่อย
เฉียวไห่ ในโลกที่วุ่นวายอยากกินอะไรไม่ง่ายเลย ต่อให้คนเลวให้มาพวกเราก็ต้องบังคับให้ตัวเองกินมีศักดิ์ศรีเป็นเรื่องดี แต่ศักดิ์ศรีไม่ใช่แรงกำลัง
เนาะท้องอิ่ม
รอให้พวกเรามีแรง ถึงจะไล่คนเลวออกไปได้หมด
เก็บมาให้กิน ตกพื้นไปแล้วด้วยนะ
เราชือทำไมเมื่อกี้นายไม่พูดกับเจียงเหยาที่เราร่วมมือกับญี่ปุ่นเพราะ
ตอนเธอรับปากวิหกเหินว่าจะฆ่าฉัน ในใจก็ตัดสินโทษฉันไปนานแล้ว พูดไปก็เท่านั้น
เฉยเยี่ยนโจ
ยังไงอีกยังไงอีก
คุณเจียงยังมีเรื่องอะไรอีกไหม
ฉันลืมไป มีบางอย่างจะคืนให้คุณ
แหวน แหวน ฉันไม่เอาแล้ว
อันนี้ เดิมทีมันก็เป็นของคุณ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการแล้ว
เลิศ
คืนให้คุณ
ก็เนี่ย ไม่มีใครพูดความจริงกันทุกคนอุ้ย มาจากไหนอะเออ
เราชือช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตาย
แยกกันไป
เอาเอาเอา
นี่นะ
มาจากไหน อันนี้มาจากไหน ตู้เจียนซานปะ ตู้เจียนซานส่งมาหรือเปล่า ใช่
ให้พวกเขาหนีไปอีกแล้ว เฮ้ย
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย
พวกเขาไม่ได้ตามมา
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง แวะหวานนิดนึง ยังไง ยังไงยังไง เอาไป ยังไม่ลืมนะ ยังไม่ลืมที่จะคืนแหวนนะ ตาม เอาไม่ตามอ่ะ
ไม่ทัพน้อยตรวจสอบแล้วคนที่ซุ่มโจมตีเราวันนี้เป็นคนของตู้เจี้ยนซาน
น่า
ดูเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าเบื้องหลังนี้คุณเป็นคนทำงั้นเราควรทำยังไงดี
ใกล้เซ็นสัญญากับมุไคไทจิแล้ว คาดว่าเขาคงก่อเรื่องไม่ได้ ได้ยินว่ากองทัพตู้ขาดแคลนงบทางทหารภายในไม่ลงรอยกันกำลังจะก่อกบฏ นายไปบอกธนาคารญี่ปุ่น พวกเขารู้ว่าควรทำยังไง
ครับ
อันนี้ เดิมทีมันเป็นของคุณ ฉันไม่ต้องการแล้ว คืนให้คุณ
ฉันไม่ต้องการแล้ว เนี่ยแล้วก็มานั่งร้องไห้อีกนิด เราเนี่ย
คิดไม่ถึงว่าฉือเยี่ยนโจจะดวงแข็งขนาดนี้รอดพ้นจากเคราะห์ครั้งนี้ไปได้ฮะ
คนที่อยู่บนรถนอกจากเขายังมีลูกสาวประธานเจียงพอพบว่าฉือเยี่ยนโจสนใจเจียงเหยามากตอนถูกตามข้าก็ปกป้องเธออีกอย่างฝีมือเจียงเหยาไม่เลวไม่เหมือนอาจารย์ธรรมดา
นะ
ทำให้นึกถึงเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ตอนขุนมุไคไทจิมาเมืองเอาเฉิงถูกวิหกเหินโจมตีในนั้นมีสาวสวมหน้ากากเหมือนเจียงเหยามาก
อืม เอาแล้วไกลเข้าไปแล้ว
นายหมายความว่า เจียงเหยาเป็นคนขององค์กรวิหกเหินเหรอ
ผมแค่คาดเดาครับ
ตายแล้ว ท่านโดนเปิดโปงทำไงอ่ะ
คฤหาสน์ตู้ครับ
มีอะไร
สายจากธนาคารญี่ปุ่นครับเขาบอกว่า จะเก็บเงินกู้ของเรากลับ
อู้
ผู้บัญชาการธนาคารไม่สนับสนุนพวกเราลำบากแล้ว
อู้
ธนาคารญี่ปุ่นได้รับข่าว ที่ฉันไม่ได้ร่วมมือกับมุไคไทจิได้เร็ว
เล่นกับเรื่องเงินว่ะ
ต้องเป็นฝีมือฉือเยี่ยนโจแน่นอนเลย ฉือเยี่ยนโจเจ้าตัวดี ในเมื่อนายไม่ให้ฉันได้สงบสุข งั้นนายก็อย่าหวังจะมีชีวิตดีๆ
ขายหนังสือพิมพ์ครับขายหนังสือพิมพ์
มันกินได้จริงปะเนี่ย
มาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อย อ่ะเออขอบคุณครับเท่าแก่ ขายหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์
เอาหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
ได้ครับ ถูกคนของตู้เจี้ยนซานโจมตี ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไรเพราะเขาไปเพราะฉือเยี่ยนโจว
พรุ่งนี้มีงานเต้นรำของมุไคไทจิ จะต้องขัดขวาง การร่วมมือของเขากับฉือเยี่ยนโจ
เข้าใจแล้ว
ฉันรู้แล้ว
ฆ่าฉือเยี่ยนโจไม่ง่าย พวกเราจะอยู่ข้างนอกคอยประสานงาน
ฉัน มีแผนอื่น
อ้าว โดยไม่ต้องฆ่าใช่ไหม
โรงแรมเหอผิง
มากับวนหลันเหรอ อืม ไม่ให้เข้า
ฮี
<laughs> ทำไมอะ
คนญี่ปุ่นนี่เรื่องเยอะจริงๆอ่ะ นี่เจ้าทึม ทำเรื่องไร้คุณธรรมเยอะไปไหม กลัวผีเคาะประตูกลางดึกใช่ไหม
คุณเจียงครับช่วยเปิดกระเป๋าด้วยครับ
พูดจีนได้เลย
คิดว่าเขาฟังไม่รู้เลย คิดถึงพี่เต๋อเลยอะเนี่ย
เชิญ
พี่เต๋อฉันทวิชอะ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ดีครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะลุงเจ๊ให้ผมมากับคุณ ที่แย่ๆแบบนี้ตีให้ตายผมก็ไม่มาหรอก
วันนี้คนมาเยอะจังเลยนะคะ
ดื่มครับ
ฉันบอกแล้วไงงานเลี้ยงแบบนี้น่าเบื่อมาก เดี๋ยวคุณหาโอกาสออกไปก่อนเถอะ
กันหน่อยดีไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
อ๋องั้นเหรอครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ความคิดดีมากเลย ดีจริง
น่า เรามาเจอกันตรงนี้ด้วยนะ
ๆอ๋อ ยินดีด้วยครับ เชิญดื่มครับ ดื่มให้กับความสำเร็จของคุณนะครับ
เป็นอะไร
ดีครับ
ไม่เป็นไร แค่รู้สึกไม่ค่อยสบาย
เมื่อกี้ยังเดินมาดีๆอยู่เลย อ่ะเต้นล่ำเลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวต้องมีสลับคู่แน่เลยทุกคน นะสลับแล้วสลับแล้ว นั่นไง บอกแล้ว
วันนี้มุกไคไทจิจะเซ็นสัญญาทางรถไฟกับเจียงเป่ยของพวกคุณ
ข่าวของคุณเจียงนี่ไวจริงๆเลยนะ
เลิศ เลิศไหมล่ะ บอกแล้ว อืม
คุณไม่เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ถ้าองค์กรวิหกเหินให้คุณฆ่าผม คุณจะเปลี่ยนใจไหม
แทงโก้เหรอ จังหวะแทงโก้ปะ
ฉันคิดเหตุผลก็เปลี่ยนใจไม่ออก
นี่อืม
เมื่อท่านน้อยฉีต้องระวังนะปืนของฉันไม่มีตา
เอาสิ มาโชว์นะเนี่ย อืม
คุณเจียงมีความสามารถแค่นี้เหรอ
ฉันมีความสามารถแค่ไหน แม่ทัพน้อยฉีคุณไม่รู้เหรอ คุณจะยิงงั้นเหรอ
อุตอุต
แม่ทัพน้อยฉือ ไม่ระวังจริงด้วย
เจียงเหยา ผมเคยติดกับคุณมาครั้งหนึ่งแล้ว คิดว่าผมจะติดกับครั้งที่สอง
ไม่มี <laughs> เออ ดี
ผมจะกลับห้องพัก รอคุณมาฆ่าผม
จะได้ค่าหรือเปล่าเนาะ จะได้ค่าไหมนะ
แม่ทัพน้อยไม่ได้เกิดเรื่องใช่ไหม
จับตาดูเจียงเหยาไว้
ครับ
ขอโทษครับ คุณโจ คุณบอกว่าแผลคุณหายดีแล้วนี่ ไม่รู้เลย ว่าคุณโจเป็นคนที่ โกหกตาใสเหมือนกันเนี่ย
ใช่ แผลของฉันยังไม่หายดี แต่สถานการณ์ที่แท้จริงฉันไม่จำเป็นต้องบอกทุกคน อีกอย่าง คุณชายตู้ก็ไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน
นะ
อืม
นะ
เออก็จริง คุณเป็นน้าสะใภ้ผมแล้ว แผลบนไหล่นี่ ผมว่าไม่เหมาะสม เอายามาทาหรือยังเนี่ย ผมจะเรียกน้ามาทาให้
คุณอย่าไป ฉันกับเยี่ยนโจไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบที่คุณคิด คุณอย่าไปกวนเขาเลย
คุณว่าไงนะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน คุณยังพูดไม่ชัดเจนเลย
เอาแล้ว
สรุปว่า คุณไม่ใช่น้าสะใภ้ผม
เออ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ ฉันไม่ใช่น้าสะใภ้คุณ คนที่เยี่ยนโจชอบก็ไม่ใช่ฉัน ฉันกับเขาไม่มีทางแต่งงานกัน ฉันไปได้แล้วใช่ไหม
เอ๊ะ แล้วคุณ ล่ะ
อะไร อะไรล่ะเราอ่ะ
ชอบเขาหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ คุณไม่ได้ชอบเขา ใช่ไหม
อุ้ยวันหลันน่ารัก
บอกว่าคุณจะบอกว่าไม่ชอบ เพราะว่า ผมไม่พอใจ ผมหึง
โอ้จบ เอาละทุกคนจบไปไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยคู่ของตัวเหวินหลันแล้วก็อีเมียนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเคมีที่ดีมากๆเลยนะฮะทุกคนถึงแม้ว่าในช่วงต้น อี พี เนี่ยจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าฝั่งของจี้หนานเองเนี่ยดันมาตามหาตัวอีเมียนนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันเกิดเรื่องกับตัวเยี่ยนโจไงก็เลยต้องรีบให้ตัวอีเมียนเนี่ยกลับไปที่คฤหาสน์นั่นเองทุกคนและกลายเป็นว่าตอนนั้นตัวเวิร์นหลันเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าฝั่งของตัวอีเมียนเนี่ยเป็นน้าสะใภ้ของตัวเองนะฮะก็เลยงอนนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโหทำไมผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องหลอกกันแบบนี้ด้วยนะฮะก็เลยตัดสินใจเอาผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะฮะเข้ามาที่ร้านนั่นเองทุกคนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดกันนะฮะแต่กลายเป็นว่าหลังจากที่มางานเต้นรำในครั้งนี้นะฮะก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับเพราะว่าอีเมียนเองเนี่ยก็ได้บอกความจริงนะครับว่าตัวเองกับเยี่ยนโจเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันนั่นเองทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งของเวินหลันเราเนี่ยฮะจะมีความหวังกลับขึ้นมาอีกครั้งนะฮะนี่บอกเลยนะถ้าไม่ติดว่าเวินหลันนะฮะเป็นลูกของตู้เทียนซานเนี่ยจะดีกว่านี้มากๆเลยทุกคนแล้วไม่ใช่ทำไปทำมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับตู้เทียนซานนะฮะแล้วมันจะพานมาถึงเวินหลันนี่ก็แอบกลัวเหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยจะได้ลงเอยกันดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามกันต่อละกันนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ตอนนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ลงรอยกันสักทีนะครับนั่นก็คือคู่ของเจียงเหยาแล้วก็เยี่ยนโจนั่นเองทุกคนหลังจากที่เจียงเหยาเองนะฮะรู้สึกผิดหวังกับตัวเยี่ยนโจมากๆนะฮะที่ไปเข้าร่วมกับพวกญี่ปุ่นนะฮะและตอนนี้เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากันแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เจียงเหยาเนี่ยได้รับภารกิจนะฮะว่าจะต้องขัดขวางการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะฮะแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเจียงเหยาเองเนี่ย น่าจะมีแผนการอะไรสักอย่างนะฮะที่มางานครั้งนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเยี่ยนโจเองเนี่ยก็มีการกระซิบบอกนะ ว่าถ้าอยากจะมาฆ่าเขานะฮะให้ขึ้นไปหาที่ห้องได้เลยทุกคน บอกเลยว่าการส่งซิกแบบนี้นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นการปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะแต่เชื่อได้เลยนะว่าเดี๋ยวยังไงเยี่ยนโจเนี่ยจะต้องรีบบอกความจริงกับตัวเจียงเหยาแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆการเซ็นสัญญาในครั้งนี้เนี่ยยังไงต้องมีอะไรซ่อนอยู่นะครับและไหนจะฝั่งตู้เจียนซานเองที่ตอนนี้เนี่ยร้อนรนมากๆนะฮะแล้วก็รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายที่ทำให้แผนการเขาล้มเหลวเนี่ยนั่นก็คือตัวเยี่ยนโจนั่นเองทุกคนที่ถึงขั้นส่งคนนะฮะไปลอบสังหารนะฮะแต่ก็ต้องพลาดแล้วพลาดอีกนั่นเองนะฮะจนทำให้ฝั่งของเยี่ยนโจเองนะฮะก็ตอบกลับโดยการที่แจ้งกับฝั่งธนาคารญี่ปุ่นนะฮะให้ยกเลิกเงินของฝั่งตู้เจียนซานนั่นเองทุกคนโอ้โหตอนนี้หัวร้อนไปใหญ่แล้วนะฮะนี่เชื่อเลยว่าเดี๋ยวยังไงตู้เจียนซานเนี่ยน่าจะต้องมีแผนการนะฮะที่จัดการกับเยี่ยนโจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะเป็นแผนการแบบไหนเดี๋ยวเรารอดูกันต่อแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงในสอง อี พี นี้อาร์มจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะฮะว่า อี พี ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ